วิลลี่ ขายบ้านเจ็ดชั้นย่านเอกมัยเตรียมย้ายประเทศ เสนาหอย ใจหายสุดๆลั่นอยากตามเพื่อนรักไปด้วย ไม่เอาไว้ ตั๊ก มยุรา เจอคนขับรถพฤติกรรมน่ากลัวทั้งยืมเงินเล่นการพนัน ติดยาจนต้องเชิญออกด้านแฟนๆแห่แสดงความห่วงใยคับคั่ง ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่เป็นและแห่เอาใจช่วยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง ตั๊ก มยุรา เศวตศิลา กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว หลังจากที่ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ได้นำรถเข้าอู่เพื่อไปเปลี่ยนยางเอง หลังไม่มีคนขับรถเนื่องจากเจ้าตัวเชิญออก ด้วยเหตุผลที่น่ากลัวไม่เบาโดยงานนี้ ตั๊ก มยุรา ก็ได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เมื่อยามที่ต้องเชิญคนรถออกเพราะทั้งยืมเงินเล่นการพนัน ติดยาเราก็เลยต้องทำไรเอง แม้กระทั่งพาน้องไปเปลี่ยนยางการทำไรได้ด้วยตัวเองช่างมีความสุขจริงๆแต่ต้องทำได้ด้วยนะ ซึ่งภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยกันอย่างคับคั่ง วิลลี่ ขายบ้านเจ็ดชั้นย่านเอกมัยเตรียมย้ายประเทศเสนาหอย ใจหายสุดๆลั่นอยากตามเพื่อนรักไปด้วย ไม่เอาไว้ ตั๊ก มยุรา เจอคนขับรถพฤติกรรมน่ากลัวทั้งยืมเงินเล่นการพนัน ติดยาจนต้องเชิญออก ด้านแฟนๆแห่แสดงความห่วงใยคับคั่ง ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่เป็นและแห่เอาใจช่วยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง ตั๊ก มยุรา เศวตศิลา กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวหลังจากที่ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ได้นำรถเข้าอู่เพื่อไปเปลี่ยนยางเอง หลังไม่มีคนขับรถเนื่องจากเจ้าตัวเชิญออก ด้วยเหตุผลที่น่ากลัวไม่เบาโดยงานนี้ ตั๊ก มยุรา ก็ได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เมื่อยามที่ต้องเชิญคนรถออกเพราะทั้งยืมเงินเล่นการพนัน ติดยาเราก็เลยต้องทำไรเอง แม้กระทั่งพาน้องไปเปลี่ยนยางการทำไรได้ด้วยตัวเองช่างมีความสุขจริงๆแต่ต้องทำได้ด้วยนะ ซึ่งภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยกันอย่างคับคั่ง